โอ้มันเปียกฝนอะมันเปียกน้ำอะ
ใช่พี่
มีแบบอะไรเช็ดป่าวะ
ไม่มีแล้วพี่
มีครับกางเกงพี่อะไร
มีเสือนะอ๋อไม่มี
นะ
กางเกงพี่เปิ้ล
ไหนเตี้ย
ตบนะพี่ตบนะ เดี๋ยวไม่เปียก นะของว่างพี่
อ่ะไป อันนั้นขับดีๆนะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปถ่ายสำรวจก่อน
ระวังเงิบนะพี่ ถ้าเงิบไปนี่ช็อตเด็ดเลยนะพี่
ฮะ
ถ้าเงิบนี่ช็อตเด็ด
อย่าบอกนะมึงเปิดแล้ว
อะไรนะพี่
มึงเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วพี่
โอ้นี่มึงหวังช็อตเด็ดเลยเหรอเนี่ย
ผมกล่าวว่าปึ๊บไปขาชี้ฟ้าเลยพี่
ไอ้ห่าพวกนี้นี่
ได้พวกนี้ต้องเล่นทีเวอร์ โอ้ ขอโทษครับ ไม่ต้องรีบพี่
กำลังจะพาเข้าไปดู ที่นี่มันน่ากลัวดีฮะดูฮะ เจ๊มึงลองถ่ายรอบๆด้านข้างฝั่งนู้นก็ได้ถ่ายดูดิเห็นไหม มันเป็น ป่าช้าของจริงเลยฮะดูฮะ มืดอะมองไม่เห็นอะไรเลยจอ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองเห็นไหม
ต้องไอ้นี่ไฟฉายเน้น
หันกล้องมากล้องหน้าหรือยังอ่ะ
หันมาทางพี่แล้ว
ต้อง
อ๋อ มันมองเห็นไหมอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวไว้ถึงเรื่อยค่อยลงเลยพี่
พยายามเนี่ยพยายามส่องด้านข้างไม่ต้องส่องพี่มากให้ดูบรรยากาศหน่อย
บรรยากาศครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับดูหัวเห็นไหมฮะหัว
เห็นไหม
ในหัวพี่
อ๋อ
ให้ดูบรรยากาศไอ้พวกนี้
พี่ต้องเบิร์ดกระโหลกมาบี้กันเบา
เอาเนี่ย ได้ ไหนให้ดูพอมองเห็นอยู่นะ
เห็น
สงสัยจอกูมันมืดวะไม่ได้เปิดไฟ เนี่ยฮะ ให้ดูบรรยากาศนะนี่มันเป็นป่าช้าหมดเลยฮะ
ใช่พี่ป่าช้า
ดู
ดูนะ
แล้วโกรธฮะ
คือเป็นพื้นที่ป่าช้าที่ใหญ่มากๆคือผมเพิ่งเคยเจอครับพื้นที่แบบใหญ่จริงๆใหญ่แล้วอยู่ในกลางป่าแบบ มีทั้งหลุมจีนหลุมไทยป่าช้าไทยนะดูฮะป่าช้าไทยคือหลุมฝังดินแบบนะฮะเป็นป่าอยู่ด้านในอีกเข้าไปอีกนะฮะเห็นไหมฮะและนี่ก็เป็นป่าช้าไทยนะแล้วฝั่งด้านนู้นที่เป็นเนินดินเนี่ยเป็นป่าช้าจีนแล้วจะมีโกดังด้วยอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตอนนี้มันทุลักทุเลหน่อยนะ ประมาณนี้นะให้ดูรอบๆเอ้ยดูมัน <laughs> ดูมันไอ้ มึงขับดีๆ
โอ้ดู
ขับดีๆปิดประตูแล้วขับรถไอ้เวน ไอ้นี่ปัดโทกูไม่ได้เรียกเลย
โชว์เหนื่อยแล้วไอ้คนนี้โชว์เหนื่อยตลอด
ไอ้นี่ มึงอยากลงหลุมเร็วหรือไง ไอ้พวกนี้ทีมงานกูแต่ละคนมีแต่เพี้ยนๆอ่ะดูฮะนี่คือความ
โชว์เหนือพี่โชว์เหนือ
นี่คือเบื้องหลังนะดูนะฮะ นี่อุ๊ย
โอ้ยพี่ใจเย็นพี่โอ้
โอ้ โห
ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่นไงนั่นไงเบื้องหลัง
ไอ้เป่ง
มันอยู่ในป่าต้องมีกิ่งไม้
นี่ฮะดู
ดูฮะ
พี่โอ้โห
เบื้องหลังนะดูนะเกาะแขนเกาะขาเนี่ยดู
เดี๋ยวหล่นไงเดี๋ยวหล่น
โอเค
อ๋อเกาะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเขา
ระวังระวัง
โอเคไป มา อันนี้โกดังถูกไหม
ใช่พี่
มีศพอยู่ไหม
มี
มีศพอยู่เหรอ
มีครับพี่
สองศพ
โอ้ แบบไหนอะเป็นอ๋อเป็นศพจีนเหรอ
ศพจีนแต่ เป็นศพจีนเป็นผีก้องก่อยอะแบบ
ไปเรื่อยนะเราเนี่ย
ไปเรื่อยเลยมึงมาเข้ามาดู
ก็ดูเดี๋ยวดูในหนังจีน
กูไม่แปลกใจเลย โอ้โห
เห็นป่ะ
มันกลิ่นมันสาบๆอ่ะ กลิ่นมันสาบๆอุ้ย
เห็นป่ะบอกแล้ว
มึงต้องปิดด้วยเหรอ
เอ้า ซึมซับบรรยากาศ
อ๋อมีศพอยู่เขาเก็บเตี้ยเตี้ยมึงดูนู่นมึงดูนู่น มึงดูนู่นมึงก็ ไปไหน เหมือนกูเห็นตัวอะไรไง
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่รู้เห็นอะไรแวบๆโอเค เมื่อกี้เห็นเข้ามาแล้วเห็นอะไรแวบๆนิดนึงฮะเลยตกใจนิดนึง อันนี้คือเขาฝากไว้ใช่ไหม
ใช่ครับอย่างรอวันรอเลิกฝัง
ผมเพิ่งรู้นะผมเพิ่งรู้เป็นข้อมูลแล้วกันนะฮะว่า โลงจำปาเนี่ยทำจากไม้จำปานะหนักมากนะครับโลงใบหนึ่งอย่างเงี้ย หนักแบบ หลายร้อยกิโลนะแล้วเวลาเอาศพใส่เข้าไปเนี่ยเขาจะเอ้ยแม่อะไรวะ
แหม
เฮ้ย
อะไร
โอ้
อะไรวะอะไรวะ
อะไรวะ
นกเหรอ
ผมยังหาที่พักเสียงอยู่พี่
อะไรวะ
เจ๋งอะไร
เสียงอะไรวะมึงส่องให้รอบๆส่องให้เร็วๆอะไร
อ๋อมี
มีรูปคนตายด้วย
มีอะไรนะ
มีรูปคนตายพี่
เฮ้ย เอาแล้วเมื่อกี้เสียงอะไร
ไม่รู้ดิพี่ผมก็ยังหาอยู่
ปักเลยอ่ะ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อ๋อนก
โอ้พี่แม่งรอบด้านเลยว่ะ
นก โอเค เฮ้ยตกใจเว้ยใจเต้นแรงเลยกู
รอบด้านเลยอ่ะ
เมื่อครู่คุยค้างไว้นะคือที่อันนี้เป็นข้อมูลนะแล้วผมก็เพิ่งทราบจากคนจีนนะครับเขาจะ นำใบชาฮะ ใบชามายัดอยู่ในโลงจำปาด้วยเพื่อที่ร่างเนี่ยเวลามันเน่ามันจะดูดซับน้ำเหลืองไปเรื่อยฮะแล้วโลงจะไม่เหม็นฮะ เปิดมาแล้วศพเนี่ยจะแห้ง ไม่ได้แบบอืดเป็นน้ำเหลืองเป็นอะไรไม่ใช่ฮะมันจะซับน้ำเหลืองน้ำเลือดไปเรื่อยๆฮะแล้วร่างอ่ะจะแห้งเป็นเหมือนมัมมี่เลย ไม่แปลกที่หนังจีนสมัยโบราณเนี่ย
ใช่
เป็นศพ
เป็นศพใช่ผีก้องก่อย
ดึง แบบนั้นคือเป็น มานี่มานี่เอาหัวมานี่
เขาอยากรู้
<laughs> ไม่ต้องเลยมึง
อยากรู้
เอาละฝากติดตามในช่อง YouTube นี้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้พวกผมมาดูสำรวจสถานที่กันก่อนนะ มาดูบรรยากาศมาดูความเฮ้ย เอาอีกแล้วเฮ้ย ฝากกด subscribe ใบมะกรูด มะนาว มะพร้าวส้มโอฟักแฟง แตงโมชโยโหหิ้วให้ด้วยแล้วกันนะครับ ในช่องนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ไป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 